โอ้ยเสียงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ชอบเลย
พี่เขายกรถให้ลูกแล้ว แล้วมึงคิดดูดิเขาไม่เคยขับรถแรงขนาดนี้แน่นอน แล้วมึงคิดว่าสภาพเขาจะเบิกขนาดไหน ล่าสุดนี้มาอัพเทอร์โบ อินเตอร์ หัวฉีด คลัตช์ด้วยป่าวะ แต่ว่าเทอร์โบเนี่ยเป็น F55 เลยนะจ๊ะ ดูก่อนจ้ะ
ไม่อะ ดูความ
บางคนบอกว่า F55 ใส่ได้ไหมคือ2500มันใส่ได้ แต่มันขับได้หรือเปล่าไอ้ที่อื่นไม่รู้ขับได้หรือเปล่า แต่ที่นี่ขับได้แน่นอน เจ๋งบอกจริงๆรถกูไม่ต้องทำเต็มก็ได้นะ กูขับรถลูกค้าเบื่อแล้ว
แต่งสวยให้ดีกว่า
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้า
อ๋อโอเคแต่งแรงดีกว่า
เฮ้ยมันต้องแต่งแรงๆมันต้องจัดเต็ม
ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโบอินเตอร์ไปเลย
เออ
ชุดใหญ่หรือจะแต่งสวยอ่ะเดี๋ยวกลับไปถอดโบอินเตอร์รถมึงเลย
ไม่ต้อง
ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแมวตายไปแล้วตัวหนึ่งดูดิ
ขับเหี้ยอะไรอย่างงี้
รักกันแค่ไหนก็ทิ้งกันอยู่ดีอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวหายไอ้สัตว์หัวหาย
เหี้ยแมวหัวขาด เนี่ยทำไมเหลือแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่หัวหรือกระดอเนี่ย
เอาบ้างไหมเอาบ้างไหม
พร้อมยัง
เดี๋ยวดูจานนวดต่อเกียร์
ไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยว่าวทุกทีไอ้เวร สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู D-Max นะฮะ เป็น D-Max เก่านะครับผม กูบอกแล้วกูตกใจได้ไม่เหมือนเดิม D-Max เก่าทำอะไรไปบ้าง กล่อง remap ก่อนเลยอันดับแรก 2 อย่าง ล่าสุดนี้มาอัพเทอร์โบ อินเตอร์ หัวฉีด คลัตช์ด้วยป่าวะ
ไม่แน่ใจ
ไอ้ต่างพี่เขายกคลัตช์ด้วยป่าวะ มีอยู่แล้วเหรอ แต่ว่าเทอร์โบเนี่ยพิเศษตรงที่มันเป็น F5 เลยนะจ๊ะ ดูก่อนจ้ะ
แม่ ดูทำมาทำมาแก่
บางคนถามว่า 2,500 ใส่ F5 ได้ไหม คือกูใส่ไปเยอะมากอะไม่อยากจะโม้ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยแต่มีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูแล้วก็ถ่ายให้ดูไปหลายคลิปแล้ว แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าก็รอดูคลิปนี้แล้วกันว่า 2,500 ใส่ F5 ได้ไหม นี่เครื่องยนต์เดิม standard ดูพัดลมดียังเดิมอยู่เลย เดิมหมดเลยนี่ใส่
ถ้าอยากดูแรงๆก็ไปดูคลิปแล้วผม
เฮ้ย อันนั้นยังไม่แรงเอ้ยนั้นมัน46ไม่ใช่ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นทีโอ
นี่ระบบมันด้วย โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า ต่างอยู่นะพวกสายช่วยหน่อย บางคนบอกพี่ทำไมไม่เอากล้องมุมนู้นมุมนี้ คือไอ้เหี้ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะคลิปหนึ่งอ่ะ คือถ้ากูใช้มือถือถ่ายโง่ๆสดๆ มันก็ว่าไปอย่างใช่ป่ะ แต่มันก็ไม่ได้อรรถรสมันได้คนละแบบอ่ะ คือเราทำเรามีเรื่องราวเรามีรายละเอียดอันไหนบอกได้ บางคนเราบางทีเราพูดไปบางคนเขาไม่ได้นึกหรอกเขาดูอย่างเดียวใช่ป่ะ บางทีที่เราพูดไปอ่ะเขาก็ไม่ได้คิด แต่เราบางอันเรามีรูปมีอะไรให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยเหี้ยเมมถ่ายได้ตั้งชั่วโมงกว่า สวัสดีครับไอ้เหี้ยทำไมหน้ากูใสยังวะ
เจ๊
หน้าตัวเอง
ไอ้เหี้ยมึงดูดิแม่งโคตรใสอะ
ผมรอสุดถามคนนี้เอาตรง
ไอ้เหี้ยบังอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ
คือถ้าไม่นับหัวไอ้เจ๋งหน้ากูใสสุดในเนี้ย
แต่ของพี่จิงก็สีเขียวนะ
อ้าวไอ้เหี้ยหัวเขียว
หัวเขียว โอเคฮะสวัสดีกันอีกทีหนึ่งก็วันนี้เราจะพามาดู D-Max 2005
อ้าว อ้าวยังอีก ไม่รอบอีก
2005 เครื่องยนต์เดิมๆ standard นะฮะ
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยนั่นว่าเมาอีกป่ะ
ไม่ใช่คนละคัน
ไอ้
นี่พวก
ให้กูตามอย่างกับหนังเดือดอะ ไอ้เหี้ยตามล่าแบบโอ้โห
เดี๋ยวกลับมาดูแล้วมันกันนะ
มึงจอน
ไอ้เหี้ย
อย่างกับตำรวจไล่โจรอะ
ไอ้ไล่กันเท่าไหร่พอมันจอดแล้วเฮียกล้วยเขาจะโวยวายทำไม เออ
ถ้าโหลดกลับมาได้เดี๋ยวเอามาให้ดู
เอามีคลิปอยู่เหรอ
ก็ในกลุ่มไง แต่ไม่รู้ว่ามันถ้ามันถึงแล้วป่ะ
ไม่ มันไม่บันทึกแล้วแหละไอ้เหี้ยไลน์เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ คลิปเขาเหี้ยอยู่นานไม่ได้เลย อย่างล่าสุดกูอยู่ในกลุ่มไอ้เนี่ยเขาดึงมีหนังโป้งหนังโป๊อยู่อ่ะ
กางเต็นท์
ไอ้เหี้ยเจ๋งเขาคอมเมนต์เลยทำไมผมดูคลิปไม่ได้ครับกูเห็นได้เจ๋งเด้งไง
ใช่เหรอ
กูอีกแล้ว
มันนึกว่ากูไม่ได้อยู่ในกลุ่มไง ไอ้
ไอ้เหี้ย
เจ๋งบอกกูอีกแล้ว กูโดนอีกแล้วสิ
โดนอยู่คนเดียว
ไม่มีควันเลยเว้ยขับธรรมดา
ไม่รอรอบเลยนะแต่มา
บางคนบอกว่า F55 ใส่ได้ไหมคือ 2005 นี่ไงกูใส่ไปแล้วมันใส่ได้ มันขับได้หรือเปล่าขับได้ไง
ใช่ใช่
ไอ้ที่อื่นไม่รู้ขับได้หรือเปล่า แต่ที่นี่ขับได้แน่นอน เพราะกูขับอยู่นี่
ขับไม่ได้ต้องเข็นนะ
เฮ้ย ไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยลื่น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 
คันลื่นคันลื่น ไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหว
ไอ้เหี้ย อะไรวะ อย่างนี้คลิปก็ไม่มันดิเหี้ยกูยังไม่ได้ขับเลย
โอ้โห
ลูกค้ายังไม่ได้นั่งเลยเหี้ย แต่เมื่อกี้เหมือนมันควันเยอะไปป่ะ
เยอะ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 ลดหน่อยลดช่วงต้นกับช่วงกลาง
ไอ้เหี้ยไม่ได้ขับเลย โอ้ เจ๋งบอกจริงๆรถกูไม่ต้องทำเต็มก็ได้นะกูขับรถลูกค้าเบื่อแล้ว
แต่งสวยให้ดีกว่า
ไอ้เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเหี้ยเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้า
อ๋อโอเคแต่งแรงดีกว่า
เฮ้ยมันต้องแต่งแรงๆมันต้องจัดเต็ม
ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโบอินเตอร์ไปเลย
เออโอ้โห
ชุดใหญ่หรือจะแต่งสวยอ่ะเดี๋ยวกลับไปถอดโบอินเตอร์รถมึงเลย
ไม่ต้อง แต่งต้องแต่งแรงด้วยสวยด้วยนะต้องแรงด้วย
นี่ แอร์
เย็นเพลงเพราะ
หนึ่ง
เอาเบาะได้ไหม
แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะโดนแดด
เบาะปรับไม่ได้แต่โดนแดดแล้วล้อแตกแน่นอน
เอ๊ะ พอมึงเล่นอย่างเงี้ยกูก็ไปไม่ถูกเลยเพราะกูจะบอกว่าเบาะโดนแดดถ้ามึงลงมึงล้อเสร็จแล้วถ้าเบาะโดนแดดแล้วเนี่ยไปไม่ได้แล้ว น้องๆหนูๆฮะถ้า ไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วยก็กรุณา ล็อกประตูให้ดี
ทำไมอ่ะ
ฮะเผื่อมึงตำไงเผื่อมึงตำ
ทำไมอ่ะ
หลอกหลอกหลอก
เด็กๆรู้กันเคย
เด็กๆดูอยู่ก็ไปชวนพ่อแม่มาดูด้วย
เผื่อจะได้ร่วมกันต่ำ
ไอ้เหี้ยเขาจะได้แนะนำว่าโดนแดดเป็นยังไงจะตัวดำไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค
แตดคืออะไร
อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนแต่รถอะไรเนี่ย
อ๋อ
แบบเนี้ย เพราะว่าแต่เขาจะบีบอย่างเงี้ยแมทแมทแมท
อ๋อ
พอบีบเป็นจังหวะมันก็แต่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  จริงๆมันไม่ได้หยาบคายเลยใช่ไหมล่ะ
เออใช่ เออก็เป็นดนตรีอย่างหนึ่งอะเนาะ
เป็นดนตรีเป็นดนตรีให้ผู้ใหญ่อธิบายให้เด็กๆฟังที่ให้ไปเรียกผู้ปกครองมาคือให้อธิบายให้ฟัง
อ่าใช่จะได้ไม่ต้องคิดอะไรขนาดนั้นไง
อะไรคิดอะไรขนาดนั้นไม่มีใครคิดอะไรเลยเจ๋ง
ผมคิด
มึงคิดอะไรอ่ะ
คิดถึงแต่
แต่อะไร
แต่
ไอ้เหี้ย ไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงเป็นไง
ไม่มีควันไม่มีควัน พอ
แรงวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแมวตายไปแล้วตัวหนึ่งดูดิ
ไอ้
ไอ้เหี้ยดูดิ
มองท้องเลยขับเหี้ยอะไรอย่างงี้
รักกันแค่ไหนก็ทิ้งกันอยู่ดีอ่ะ ไอ้เหี้ยหัวหายไอ้สัตว์หัวหาย
เหี้ยแมวหัวขาด
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเป็นปอกเฮ้ยไม่ใช่ เนี่ยทำไมเหลือแค่เนี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่หัวหรือกระดอเนี่ย ไอ้สัตว์อ๋อนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยนึกว่ากระดอหมา
เหี้ยมันที่หาย เอาบ้างไหมเอาบ้างไหม
แรงที่หายอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีควันเลยนะ
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ให้เจ๋งไม่ได้ปะล่ะ
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวผมขับให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเพิ่มควันหน่อยหนึ่งเขาไม่ได้เรียกเพิ่มควันเขาเรียกเพิ่มน้ำมัน
เอ๊ะเขาชอบเลยตรงโค้งนี้มัน
กด อุ้ย
นี่ของจริง
แล้วเฟี้ยวนะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไม่เอาถนนเลย
บางทำไมรถมึงไม่แรงกว่านี้วะ2500เหมือนกันอ่ะ
รถผมเดิมครับพี่
เฮ้ยนี่ก็เดิมไอ้เหี้ยเครื่องเดิม
ก็มีระบบน้ำมันแล้วอ่ะ
โอ้โหระบบน้ำมัน 7,000 กว่าบาทจะไปแรงอะไร
เบิกดิ ยังไม่รู้จักเบิกอ่ะ
อ่ะ
มีโห
Enter อีกทีหนึ่ง
ถ้ารู้จักเบิกจะเป็นแบบใคร
เป็นแบบกูเนี่ย ถ้าเรา
ไอ้เหี้ยพวงมาลัยเดิมด้วยดูจอดิ
ทำงานแบบ
Android คือเขาใช้งานจริง
เนาะ
ขับง่ายนะ
กล้องนั้นดูข้างหน้ากล้องนี้ดูข้างหลัง
ปิดไฟไหมอ่ะ
ใครปิดอ่ะ
สะท้อน
อ๋อ โอ้ยโอ้ย
ไม่ไง มอไซค์นะมอไซค์นะโอ้โห
โอ้ย ไอ้เหี้ย
สัตว์ เป็นไง
โคตรแรงไอ้สัส
ลุกเลย
แรงเหรอ
ไอ้เหี้ยแรงจริง
อะไร
เฮ้ยไม่ต้องระวังมึงไม่ทันละเตรียมโดนข้ามช็อตมาแล้ว
ถ้าพาเจ้าของไปนั่งเขาจะเหวอไหม
นะวุ้ยน่าจะเบื่อเอาเรื่องอ่ะ
กูว่าเหวอนะ
เออ
ไอ้บังมึงนั่งข้างหลังด้วยเจ้าของนั่งด้วยดีกว่ามั้งให้มึงถ่ายหน้าเขาจะชัดเลย
เออ
เอาอะ ท่านผู้ชมอยากให้เจ้าของนั่งไปด้วยครับขยับมาใกล้กูหน่อยดิเล่นกล้องหน่อยดิ ถ้าอยากให้เจ้าของนั่งไปด้วยกรุณาคอมเมนต์หน่อยครับว่าอยากให้เจ้าของนั่งไปด้วย เสร็จแล้วกูก็ชอบลืมแล้วพอมาอ่านคอมเมนต์เอาครับเอาครับเอาเหี้ยอะไร
อยากรอบนั้นไอ้สัตว์
เหมือนนี่ไงที่ด่า
เออ
บางทีกูงงอ่ะไอ้เหี้ยเขาคอมเมนต์คุยอะไรกันวะ
ที่คลิปนี่ไงที่เมียพี่เจ๋งอ่ะว่าเมียจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ว่าเมียจะด่าอะไรไอ้
ไอ้สัตว์
เออ
สัตว์เจ๋งไอ้เหี้ยเจ๋ง
วันนั้นเปิดคลิปมา
ลบคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรผิดเนี่ย พอไปดูคลิปปุ๊บถ่ายไปแล้วเราลืมไง
เออ
อ๋อคุณอยากให้เมียไอ้เจ๋งด่าอะไรอะไรประมาณเนี้ย ไอ้เหี้ยลืมไง
แล้วไปลบคอมเมนต์เขาทำไม
ก็ไอ้เหี้ยก็อยู่ดีมาถึงก็ด่ากูเลยลบไปเลยไอ้เหี้ย ลบไป2 อัน สักพักหนึ่งไอ้เหี้ย3-4 อันเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะไอ้เหี้ยจะลบคลิปอยู่แล้ว ดีนะไปเปิดดู
มันคงเสียใจอ่ะเฮ้ยทำไมพี่ต้องลบคอมเมนต์กูด้วย
ไอ้เหี้ยมันเป็นคำหยาบด้วยแหละไอ้เหี้ยเด็กๆดูอยู่
โอ้โหไม่เบรกเลยฝัดเอ้ย
เฮ้ย
นี่น้ำใจไม่มีเหรอวะ
กู
เหี้ย
ไปเดี๋ยวเราพาเจ้าของ ไปด้วยดีกว่ บอกไว้ก่อนนะ เจ้าของรถเนี่ยเจ้าของจริงๆเลยเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วโตแล้วอ่ะ
อืม ใช่
คือเขาอยู่แถวบ้านผมสมัยผมเด็กๆเลยเขาเห็นผมตั้งแต่ปั่นจักรยานเลย
โอเคแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมก็ยังปั่นจักรยานอยู่ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ เขาก็เอารถมาทำผมว่าหน้าคุ้นๆแต่ทีเนี้ยคันนี้เขายกให้ลูกชายแล้ว
อ๋อ
ลูกชายเขาเป็นรุ่นน้องผมโหหลายปี ไปเดี๋ยวพาไปลอง
พี่ต้อมป่ะ
ไม่ใช่ต้อมไอ้เหี้ยต้อมนั้นพูดเก่ง
ไอ้ต้อมของกูต้อมของกู
อ๋อ ไหนคนไหนคนไหนคนไหน
นู่นนู่นนู่นสองคนนู้นสองคนนู้นนู่นเทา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 
เสื้ออะไรเสื้ออะไร แต่เขางงแล้วแหละมึงส่องกูทำไม เนี่ยดูหน้าเขาดิอ่ะอ่ะ
ไอ้มึงส่องเมียพี่เขาบ่อยป่ะ
นี่ดู เอ้ยเอ้ย
มึงเล่น มึงเล่นอะไรมึงนะ
แต่แม่งแรงจริงไว้เหี้ย
ใช่
มึงดูหน้าเจ้าของดิแล้วตอนนี้เขาเรียนอยู่นะม.เองมั้งมัธยมเอง
เหรอ
เอาดีๆ
เออ พี่เขายกรถให้ลูกแล้วแล้วมึงคิดดูดิ เขาไม่เคยขับรถแรงขนาดนี้แน่นอน
ใช่
แล้วมึงคิดว่าสภาพเขาจะเบิกขนาดไหน ไหนเออคนซ้ายที่ใส่แมสพ่อเขา
เฮ้ยลูกคนขวาพ่อ
ซ้ายเราดิ
พี่จะเล่นอะไรวะ
ขอโทษ มันดึกแล้วก็อย่างเงี้ย
ไม่หรอกแหม
จะเช้าจะดึกมึงก็อย่างเงี้ยเจ๋ง
ขอโทษแล้วกัน เอาให้เขา
เต้ยอยู่ไหนอะเต้ย
ให้เขาขึ้นไหนในแคปเหรอ
เออ
เปิดสมาร์ทแคป
สมาร์ทแคปต้องตีนเลยแหละครับไอ้สัส
เรามันรุ่นลูกน้อยอะ
เสียบรีโมทเสียบรีโมท
นะ
ฮะ
รุ่นเรามัน
ให้ลูกชายขึ้นรถหน่อยดิ
ไม่วันนั้นใครเขาเปิดจะเปิดแคปรถกูวะ
แคปเลยแคปเลยขับไม่ได้อันตราย
ห่างตาเลยนะ ไปมันห่างตา
ใส่แมสไว้นะเจ๋งเป็นเอด
เขา
นั่งได้ปะ ไอ้เหี้ยไฟเยอะจนกูมองไม่ถูกอะ
บางทีก็คิดว่ารถมา เวลามองเห็น
ปกติคันนี้ใครขับเนี่ย แล้วพ่อไม่ขับแล้วเหรอ
พ่อยกได้แล้ว
แล้วเขาโอ้แล้วเขาได้ขับบ้างๆนานๆครับพี่
นานๆยืมไป
อ๋อนี่เขาต้องยืมเราแล้วใช่ไหม
แต่ก่อนเรายืมพ่อ เดี๋ยวนี้ยืมเพื่อนนาฬิกา
อะไร
เฮียแล้ว
ตั้งแต่เข้าไปอยู่ใกล้ชิดนี่มึงอย่างงี้นะ ดูจากทรงผมแล้วนี่ก็น่าจะชิดมาก
ใช่ เมื่อวานเพิ่งสั่งไอ้วิดพื้นไป
เจ็ดแค่ <laughs> สั่งตัวเอง
<laughs> โอ้ อย่างนี้ผมไม่ไงอะ
ไอตอนของเก่ามันโบ44ใช่ป่ะ หัวฉีดเดิม มีกล่องกับ remap อย่างเดียว แล้วว่ามันแรงไหม
ตอนตายไม่ค่อยวิ่ง
ตอนไปไม่ค่อยวิ่งโอ้แสดงว่าตีนหนักไอ้เหี้ย แสดงว่าตีนหนัก
แต่เมื่อกี้ไม่ต้องพูดถึงแม่งในอุโมงค์แค่นั้นอ่ะ106
เฮ้ยเกินไปมึงได้ดูไหมเหรอ
เออ
106ผมดูจริง
เหรอ
ใช่ 106
106
4 เกียร์นะ106
ขนาด
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ขนาด เอ้ย5เกียร์ต่อ5 ด้วย
5 แล้วเหรอ
เออ
ไม่ต่อ6ไง
ไอ้เหี้ยถอยหลังนี่เกียร์ถอยหลังพังไอ้สัส
ขับได้ยัง
ทะเบียนอะไรว่าเกิดได้ไม่แข่งด้วย
เฮ้ยแข่งไปดิ พี่จะสู้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็มาจูนให้พี่เขาใหม่หมดหนึ่ง
เฮ้ยหมดอะไรวะ
สองเลยป่ะ
เออสองเลย เสียงแม่งมาเสียงแม่งมา
หวานเจี๊ยบ
ไอ้คันนี้คันอะไรนะ ฮะ
เอาดีๆ
ถามจริง
ไม่เดิมมั้งพ่อน่าจะเคยเปลี่ยนแล้วเปล่า ไม่เคยเหรอ
เหี้ยได้เรื่องเหมือนกัน
อยู่ได้ไงวะ
เอารอบไหม
พร้อมยัง
ไปกันเลยวัยรุ่น
โอ้ย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
โอ้ยเป็นไง
บูท 60
เป็นไงเป็นไง
ช่วงล่างพอได้นะ
ช่วงล่างนิ่งอยู่ไม่งั้นเข้าโค้งกี้ไม่ได้หรอก เป็นไงเป็นไง
มึงไม่ต้องเขามีกล้องข้างหลัง
เอ้า
ไม่
อ๋อไอ้บังไทยอยู่
ฮะ
เราอุ้ยอุ้ยกันสามคนอะพี่เขานั่งนิ่งกิ๊บเดี๋ยวก็หาว่าเราแสดงอีก
เมื่อกี้กูได้ยินพี่เขาพูดว่าเป็นเฮียอะไรกันน้องมึง
เขาบอกเฉยๆอะ ต่างจาก44ไหม ต่างอยู่นะ แต่คันมันลื่นอะเมื่อกี้เหยียบได้ไม่เต็มที่
อืม
แต่ว่าขับต่างจังหวัดก็ดูอย่าให้บูทมันเยอะมากอะถ้าอยากจะแช่นะ พร้อมยัง
เดี๋ยวดูจานนวดต่อเกียร์หน่อย
ไอ้เฮียพูดอย่างเงี้ยว่าวทุกทีไอ้เวน
รอดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหไม่ว่าวเว้ยหมาตายหมาตายโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
บูท60โอ้โห
โอ้ย
คัดหมดกันพอดี
พอเป็นไงขนาดเหยียบยกไม่จะ104แล้วนะแค่นั้นอ่ะ
เอ้ ย คัดลื่นด้วยนะกู
เออ
บอกเลยไหม้ไปแล้วเมื่อกี้ กูเหยียบหมาตายเลยมึงดูดิหายไปแก
อีกตัวหนึ่งคอหาย
แม ว
เหลือแมวตัวเดียวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแมวนี่รักดียิ่งหายนะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
เออ โดดไม่ทันหรือเปล่า นี่ขนาดนั่ง4คนนะ
ใช่
เฉพาะกูมึงไอ้บางเนี่ย300โลแล้ว
ใช่
หอม
เออ
รถแข่งเนี่ยน้ำหนักหายไป100โลเนี่ยแม่งโคตรแรงเลย
ใช่
แล้วมึงคิดสภาพพวกเราสามคนหายไปดิ
โอ้โห
ไปโดด
โดดเฉย
โอ้ยเสียงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
โอ้ ยเนี่ย ชอบเลย
ทำไมรถมันไม่ search วะ
บางหมอถ้าบางวิ่งแบบนี้พอเลยใช่ไหมบาง
พอแล้วแค่นี้
บูทน้อยเปล่าเลยไม่ search
ไอ้บางบูธอะไรนี่60นะ
ใช่เหรอ
เออ
45 มั้ง 50
ลูกเก่ากูยัง 55เลย
เอาเสียงป่ะ
อ่ะขอเดือดเดือด โอ้โห โอ้โห
พอแล้ว
ไม่เอาอ่ะ
กูกลัวโบขาด กูว่ามันเยอะ มีสองอย่างอะเทอร์โบขาดกับท่อยางระเบิดอะ แต่โบไม่ค่อยขาดหรอกตัวทนอันนี้ตัวแพง
ใช่
เนี่ยเอาแย่หัวหาย เมื่อกี้หยิบมาเจอกระดอหมา
กระดอง
กระดอ
อ๋อ ปลัดขิก
อันเนี้ยเหมือนควยหมา
นี่ถ้ามองเผินๆต้องมองฝั่งนี้ เหมือน หัวทองครับหัวทอง
หัวเห็ดหัวเห็ด
เห็นไหมเห็นไหมหัวทอง
ไอ้เหี้ยเจ๋งอุ้ย เหี้ย
อะไรอ่ะ
ผาย มาแล้ว
ซื้อให้เขาใหม่เลยไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เดี๋ยวพาไปซื้อในเมือง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกเจ้าของไม่อยู่
เออใช่อย่าไปบอกเจ้าของนะรู้เปล่า
ไอ้เหี้ยนี่หมาตัวนี้10,000 กว่านะที่เขาซื้อมา
ผมไม่รู้จักพี่แล้วทั้งนั้น <laughs> จ่ายกันเอง อ๋อไอ้นี่น่าจะเป็นโคนของมันนะฮะ
โคนี่อะไร
เออเมื่อกี้หัว
เนี่ยชอบกระโดดหนีคอหักเลยไอ้สัตว์
เออทิ้งเพื่อนดีนะ
มึงไม่ดูแมวเป็นตัวอย่างเนี่ยเขาอยู่กับที่
ใช่ โอ้ต้องผ่านหมาเลย
ไอ้เหี้ยโคตรหอมเลย ใครกินหมูกระทะวะ ไอ้เหี้ยอุตส่าห์ลดน้ำหนัก
แม่งเอ้ย ว่าจะไม่หิวแล้วนะ
ดูน้ำมันลงน้ำมันรั่วก่อน สักพักตอนกลับขับพ่อนั่งโอ้โหสับสับ
ฮะ
สับไม่ยั้ง
บอกพ่อเลยพรุ่งนี้เปลี่ยนครับ
ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
เนี่ยเขาหักไปแล้ว
เนี่ยเหตุผลของการทิ้งเพื่อน เอาลง
เอา
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไอ้บัง
พี่เขาก็ทิ้งผมแล้วเนี่ย
เรียกก่อนเลย
ท็อปเอากองมาใส่ให้หน่อยดิไอ้ตังได้
แล้วทำไมต้องถ่ายผมเนี่ยพี่เป็นต้องตีอะไรเนี่ย
อยากถ่าย หน่อยถ่ายไม่ได้อะ
มาดิเด็กถ่ายมาดิมาดิมาดิ
ไอ้สัตว์ถ่ายรถเลย
ดู ก็ไม่มีอะไรเนี่ยพัดลมเดิมโหนี่จะเปลี่ยนพัดลมแรงกว่านี้นะ
หนักโหหนักนะดูทรงแล้วนะ
ไม่นักเบาแต่หมายถึงถ้าเปลี่ยนพัดลมซิ่งไงมันก็ไม่ฉุดเครื่องไง
เออเบาอยู่อะ
เนี่ย ท่อกรองไม่ได้ใส่เมื่อกี้เพราะว่าเราเอาไปซิ่งกันมา โอเคฮะต่อมัน เจ๋งเปิดกุญแจออนนี้ดูระบบมันขึ้นเปล่าเช็คให้เรียบร้อยก่อนมึงก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้บางมึงถ่ายกูก็พอ
อ้าว จะให้ดูไง
ไม่ต้องหรอก
ได้เสียงไหมฮะ
โอเค
เกียร์
อ่ะดับเลยต่างดูน้ำมันรั่วซึมให้หน่อย โอเคนะฮะสำหรับคันนี้เดิมจริงดู
ล้อ6 โล
<coughs> ล้อยัง6รูอยู่เลย ถ้าใส่ซิ่งจ๋าๆต้องล้อ5รูแล้วใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ตามนั้นฮะ
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ประมาณงบประมาณ
หลายหมื่นอยู่ เทอร์โบ 18,000
กลมๆตีกลมๆ
เทอร์โบ30,000 4 5 6 6 ประมาณ6
เผื่อใครอยากทำ
7 หมื่น6 ถึง 8แล้วกันนะ
ถ้าทีเดียวนะ6-7 หมื่น
เดี๋ยวนี้คือทีเดียวแต่อันนี้คือเขาค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ
ตามความเซียน โอเคฮะ
แรงมากเลยนะ
แรงแรงดึงแบบ
กูดึงจริง
ตกใจอยู่
ตอนที่พี่เหยงขับอะตอนลงวงอะได้อยู่
โหช็อตนั้น
ได้เรื่องที่ผายช็อตนั้นอะ
แม่งเฟี้ยวจัด
เดี๋ยวย้อนกลับให้ดู
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เป็นไงเป็นไง
ไม่มีควันไม่มีควัน พอ
แรงวะอีอ่ะ
โอเคฮะฝากด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากอ้วนจูเนอร์ไว้ด้วยนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะฝากไว้ด้วยอีกทีหนึ่ง ก็มีอะไรก็ทักมาในเพจพิมพ์ Facebook อ้วนจูเนอร์ก็ขึ้นเลยโอเคฮะลาไปก่อนสวัสดี